สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเดี๋ยวว่าสิห่อข้าวต้มผัดกับขนมหมกค่ะพี่น้อง ผ่าบักพร้าวก่อนค่ะ ขูดบักพร้าวก่อนค่ะ บักพร้าวขูดแล้วล่ะค่ะ แกะบักถั่วดินก่อนค่ะ แกะบักถั่วดินใส่ค่ะ นี่ข้าวต้มผัดค่ะพี่น้อง แม่เราผัดแล้วข้าว ผัดใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล เขามาแล้วเราก็ไปผัดค่ะพี่น้อง กล้วยที่เราห่อใส่ค่ะพี่น้อง กำลังห่ออยู่
ห่อก็งาม บอกบ่
<laughs> มันบ่เห็นดอกแม่มันเห็นขามันบ่งามขาขาวใครตัว เออโปกไว้เนี่ย
บอกให้แม่ไว้
เอาข้าวเอาข้าวใส่ค่ะบัดนี้ ข้าวใส่ กล้วยใส่บัดนี้ ห่อเลยบัดนี้
ห่อบ่เป็นห่อข้าวต้มก็ได้ มันก็สั่น ปอกใส่ขนมหมกจั่งใด ปอกใส่ใส่ขนมหมกติ
อิหยังก็แม่
ปอกใส่ใส่ขนมหมกติ แม่นบ่
ข้าวต้มผัดก็ใส่
ถั่วดิน ใส่จั่งใดที่ว่าห่อแล้วปานนี้ไปใส่ยามใด
เอา ใส่ซุมที่มันบ่ทันได้ห่อเนาะ
ใส่แต่ยามผัดอยู่พู้นจั่งค่อยนั่น
คั่วถั่วดินก่อนนะคะพี่น้อง เฮ็ดใส่ขนมหมก ยกขึ้นไปจั่งซี้ตักใส่ถ้วย คั่วงาก่อนเนาะค่ะตอนนี้
มันแม่นเนาะ
เราก็เอาถั่วที่เราคั่วแล้วมาตำค่ะพี่น้อง ตำแล้วก็
ใส่กัน
ผัด อั่น เปลือกมันออกค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็ตำงาค่ะพี่น้อง พอบุบๆจักหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาเฮ็ดไส้มันค่ะพี่น้อง น้ำลงไป ตามด้วยน้ำตาลค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือผู้ใดสิเอาน้ำตาลขาวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนว่าน้ำตาลมันละลายค่ะ จั่งเอาบักพร้าวลง เราก็ใส่บักพร้าวลงไปค่ะพี่น้อง ผัดใส่มัน เข้า กับน้ำตาลค่ะพี่น้อง เราก็ผัด บักพร้าวใส่กับน้ำตาลเนี่ยค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าคั่วได้ที่แล้วเราก็เอางา กับถั่วคั่วที่เราคั่ว ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เราก็มาคั่วให้มันเข้ากันเลยค่ะ ซีมเบิ่งแล้วแซ่บค่ะพี่น้อง เราคั่วให้มันเข้ากันแล้วเราก็มาซีมเบิ่งแซ่บค่ะ หอมงาหอมถั่วหอมมะพร้าวค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ แล้วมาตักออกเลยค่ะพี่น้อง เต็มซึ้งเลยค่ะพี่น้องข้าวต้มผัด ยังขนมหมกค่ะบัดนี้เฮ็ดขนมหมกก่อนค่ะบัดนี้ แม่เลาห่อเก่งอยู่ค่ะห่อผู้เดียวแล้วล่ะ มันอยากออกกล้อง ค่ะเราก็มาคั้นแป้งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำ
ใส่น้ำหลายเด้อมันสิเหนียวเด้
บักพร้าวลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้ว คั้นเลยค่ะ ใส่ลงไปทีละนิดก่อนเนาะค่ะพี่น้องน้ำ เอาใส่ใส่ อ่าแม่
ใส่น้ำหลายมันสิบ่แซ่บ
น้ำมันทาบ่แม่ ใส่เลยจ้ะ
จะไปถากคันแท่ต่อไป ถากเอาบนมัน เสียบนโน่นบนแม่ผ้าคนเพีย โน่นบน รอฝายเพีย
คนลองรอไป
ฝายบนห้อยคน
น้ำมามันก็สิเอาไปที่แก
พี่น้องเราก็มาเปิดเอาไปซิมเนาะค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะเผยซิมค่ะพี่น้องแซ่บบ่ ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง ข้าวต้มผัด ของแม่ปอง ห่อฝีมือ แซ่บๆค่ะ หมกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาปิดฝาเลยเนาะค่ะบัดนี้ค่ะพี่น้อง ข้าวต้มค่ะ ที่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง บุญข้าวสากค่ะเลยเฮ็ดค่ะ บุญข้าวประดับดินนะคะพี่น้อง เพิ่งฝนตกค่ะบัดนี้ มาเบิ่งกับพี่น้องว่าขนมหมกสุกไปค่ะ เดี๋ยวเรามาซีมเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องปรุงหม้อเลยค่ะ เราก็มาใส่ถ้วยซีมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แกะให้พี่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องแกะออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราบีเบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้องฮ้อนๆเลยค่ะ แล้วค่ะขนมใส่ๆ มะพร้าว มากินนำกันเด้อค่ะ เฮ็ดสู่พี่น้องกินค่ะมื้อนี้ขนมมกค่ะพี่น้อง กับข้าวต้มผัดค่ะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ